สวัสดีครับเรามาดูข้อที่ 9 ต่อนะครับเพราะแสงความยาวคลื่นเดียวตกกระทบตั้งฉากกับสลิดเดี่ยวที่มีความกว้าง 250 ไมโครเมตร ความกว้างของแถบสว่างกลางบนฉากมีขนาด 5 มิลลิเมตร ถ้าเปลี่ยนเป็นสลิดเดี่ยวที่มีความกว้าง 50 ไมโครเมตร แถบสว่างกลางบนฉากเดิมจะกว้างเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เหตุการณ์แรกนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มานะก็คือ ความกว้างของ สลิดเดี่ยวนะครับ ในหนังสือเรียนเรานะครับเขาจะใช้ตัวย่อเป็นตัว A นะครับแต่ว่าในที่นี้ครูใช้ตัวย่อเป็นตัว D แล้วกันนะครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับครูจะให้เลข1นะครับ ก็คือ D1 ก็คือ A1 ในหนังสือเรียนเรานั่นแหละนะครับให้เรียนเข้าใจตรงกันนะครับ เนื่องจากมันมี2สถานการณ์นะครับครูจะห้อยด้วยเลข1กับ2แล้วกันนะครับ แล้วก็ความกว้างของแถบสว่างกลางตอนแรกเนี่ยนะครับ ให้ D1 เท่านี้นะครับจะได้ ความกว้างของแถบสว่างกลางเท่ากับ5มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจริงในส่วนของความกว้างของแถบสว่างกลางนะครับถ้าเรามาสเก็ตภาพคร่าวๆเนี่ยนะครับ ในส่วนของความกว้างของแถบสว่างกลางมันจะกว้างประมาณ2เท่าของแถบสว่างอื่นๆนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่ามันใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ เส้นประเส้นนี้ก็คือเส้นแนวกลางนะครับ โอเคเนาะครับ เพราะฉะนั้นตามที่โจทย์ให้มานะครับตอนแรกตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราให้ความกว้างของแถบสว่างกลางนะ ใช้ตัวย่อเป็นอะไรดี อ่ะ ครูใช้เป็นคกกแล้วกันนะครับเป็นตัวย่อแล้วกันคกกความกว้างของแถบสว่างกลางนะครับ จริงแล้วมันจะไม่มีสูตรนะไม่มีสูตรในการคำนวณหาแถบสว่างนะครับถ้าเป็นสลิดเดียวนะครับ เนื่องจากค่าความคลาดเคลื่อนมันเยอะนะครับ มันจะมีเฉพาะสูตร ในการคำนวณ แถบมืดนะครับซึ่งถ้าเป็นแถบมืดสมการที่เราคุ้นเคยก็คือ อาจจะเป็น d sin theta ก็ได้นะครับหรือ dx ส่วน l ก็ได้ เท่ากับ n lambda นะครับนี่คือสูตรในการหาแถบมืด ของสลิดเดี่ยวนะครับ ทีนี้ในส่วนของ d ตัวนี้นะครับ d ตัวนี้ก็คือความกว้างนะ ซึ่งก็คือ a นะโอเคครับอย่าสับสนกับสลิดคู่นะครับจริงๆกูใช้ตัวแปรเดียวกันมันจะสับสนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้ถือว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับว่าก็ d ก็คือ a นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ x นะครับคือจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเรียกตรงนี้ว่า a0 นะครับตรงกลางคือ a0 แล้วตรงนี้ก็คือ a1 a1 นะครับ ระหว่าง แถบ a0 ถึง a1 เนี่ยนะครับมันก็จะถูกแทรกด้วย แถบมืดนะครับนั่นก็คือ n1 นั่นเอง นี่นะครับก็คือ n1 เห็นเนาะ เพราะถ้าเราวัดนะครับจากแนวกลางออกมาเนี่ยนะครับระยะตรงนี้ จริงๆมันก็คือระยะ x ตามสูตรของเรานะครับก็คือระยะ x โอเคไหมครับก็คือระยะ x เพราะถ้าเราต้องการหาความกว้างของแถบสว่างกลางนะครับ ความกว้างของแถบสว่างกลางคกก มันก็จะเป็น2เท่า 2 เท่าของระยะ x ตัวนี้นะครับ คือนักเรียนอย่าลืมนะครับมี2ข้างนะ นี้ก็คือ x นะครับก็จะเป็น2เท่าเพราะการที่เราจะหาความกว้างของแถบสว่างกลางมาได้นะครับ เราจะต้องทราบระยะ x ตัวนี้ก่อนซึ่ง x ตัวนี้ก็ไปหาจุดจากนะครับไม่ให้หาจุดหาจากนะครับจาก สูตร แถบมืดนะครับก็คือ dx ส่วน l เท่ากับ n lambda นะ เดี๋ยวเราไปหามานะครับ เดี๋ยวครูจะตั้งสมการก่อนนะครับ จริงๆโจทย์ข้อนี้ ถ้าเรียนลองดูนะครับ ถ้าเรียนลองดูตอนหลังเนี่ยนะครับเขาว่าถ้าเปลี่ยนสลิดเดี่ยว มีความกว้างเป็น50 ไมโครนะครับนี่คือ d2 นะครับ แถบสว่าง กลางนะครับ แถบสว่างกลางบนฉากเดิมนะครับฉากเดิมด้วยนะแสดงว่า L ต้องเท่าเดิมนะครับความยาวคลื่นเดียวกันความยาวคลื่นเดียวก็คือแลมด้า คงที่นะครับแลมด้าเดิม โอเคเนาะ แถบสว่างกลางบนฉากเดิมจะกว้างเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เพราะเราต้องไปหา x 2มาก่อนนะครับ x 2ก็คือตอนหลังนะ ถึงจะทราบความกว้างของแถบสว่างกลาง โอเคไหมครับ เพราะเราจะหายังไงนะครับก็ เราก็ไปหามานะครับจาก สูตรนี้แหละ แต่ทีนี้เราลองดูครับถ้าต้องการหา x 2เนี่ยเนื่องจากเราไม่ทราบแลมด้าเราไม่ทราบ l นะครับ เพราะมันจะติดตัวแปรแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าติดตัวแปรทำไงนะครับ เราก็ใช้วิธีการแก้ระบบสมการเทียบกับตอนแรกนะครับ เพราะโจทย์ข้อนี้นะครับจริงๆ ถ้าเราพิจารณาเนี่ยนะครับ เราต้องไปหา x มาแล้วถ้าครูย้ายข้างนะครับจะได้ x ตัวนี้เท่ากับ n ตัวนี้จริงๆเราแทนเป็น1นะครับ n ตัวนี้นะจริงๆเราแทนเป็น1เพราะมันเป็นแถบมืดที่1โอเคนะครับ ก็จะเป็น x เท่ากับแลมด้าย้าย l ขึ้นไปคูณนะครับย้าย d ลงมาหาร เมื่ออยู่ในรูปแบบนี้นะครับนะอันนี้คือสมมติว่าเป็น x 2แล้วกันนะครับจากสูตรนี้นะ ถ้าต้องการหา x 2นะครับตัวนี้ก็ต้องเป็น d 2โอเคเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะติดครับ ติดแลมด้า l อ่ะครูตั้งเป็นสมการที่1ก่อนครับ เพราะ x 1ก็จะคล้ายๆกันนะครับ x 1ก็จะได้เป็น lambda l ส่วน d 1เช่นเดียวกันนะครับเอาแบบนี้แล้วกันเพื่อกันความสับสนนะครับเดี๋ยวกูจะสลับนะครับ สลับแบบนี้แล้วกันปึ๊บ แบบนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้ให้เป็นสมการที่1แล้วกันนะครับมันจะได้ดูง่ายๆหน่อย แล้วก็ให้ x 2ตรงนี้เป็นสมการที่2นะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็เอาสมการที่2หารสมการที่1นะครับเราจะได้ x 2ต่อ x 1เท่ากับนะครับ เท่า2หาร1นะครับ lambda l เคลียร์กันไปนะครับ ก็จะได้เท่ากับ d 1ส่วน d 2โอเคเนาะนะครับ เรียนลองจับหารกันดูนะครับสุดท้ายจะได้ d 1ส่วน d 2นะ พอนแปรผกผันกันนะครับ เสร็จแล้วก็ลองแทนค่าเข้าไปนะครับก็จะได้นะว่า x 2จะเท่ากับ d 1ส่วน d 2นะครับ d 1ก็คือ250นะ250ไมโครนะครับกูไม่เปลี่ยนหน่วยนะครับกูติดมิวไว้เลย แล้วก็50ไมโครนะไม่แทนเป็นตัวเลขนะติดมิวไว้เลยนะครับไมโครนะ แล้วก็คูณกับ x 1นะครับ x 1เราย้าย x 1ตรงนี้ขึ้นไปคูณนะครับ x 1ของเราก็คือ5มิลลิเมตรนะครับ ไม่ใช่5มิลสิ ไอ้ที่เขาให้มามันคือความกว้างใช่ไหมครับคกกคกก1นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนไปเป็น ระยะ x 1นะครับต้องหาร2โอเคไหมครับ ต้องหาร2นะ ต้องเอา5มิลลิเมตร มาหาร2แบบนี้นะครับ โอเคเนาะเหตุผลที่หาร2ก็เพราะว่าความกว้างของแถบสว่าง กลางตัวนี้นะครับ มันเป็น2เท่าของ x เพราะเราต้องการหา x ก็ต้อง เอาหารมาหาร2นะครับ เสร็จแล้วคิดเลขนะครับ เราก็จะ ได้นะครับมิวตัดมิวไปนะ แล้วก็50ตัดกับ250ตัวนี้เหลือ50นะครับ ไม่ใช่เหลือ50เหลือ5นะครับ แล้ว5ก็มาคูณกับ ใช่หรือเปล่า ใช่5ก็มาคูณกับ5ตัวนี้ได้25มิลลิเมตรส่วน2นะครับ จะได้ x 2นะครับเท่ากับ25มิลลิเมตรส่วน2นะครับกูยังไม่หารตอนนี้นะครับเหตุผลที่มันไม่หารนะเราไปดูต่อครับ เพราะเราจะได้ความกว้างของแถบสว่างกลางคกกนะครับ ของ ตอนหลัง นะครับก็จะเท่ากับ 2x 2นะครับ ก็จะได้ 2x 2ก็คือ25มิลลิเมตรอันนี้คุณลืม m อีกตัว แล้วก็หารด้วย2โอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ2ตัด2ไป ก็จะได้ตอบ25มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ อ่ะไว้เจอกันข้อที่10ต่อนะครับสวัสดีครับ